สวัสดีครับ เจอกันช่องงานลั่นทุ่งกับผม
ตอนไม่ขายที่ไรเนาะ
นานๆทีครับผม วันนี้โบนัสออก เขาจิพามากิน ย่างลิ้นก้อยซอยจุอยู่ร้านคุณแม่อย่างนอกครับเนี่ย
คุณแม่อุ้มโนนกกบก
คุณแม่อุ้ม
ครัวปรุงเองอย่างนี้สิก็ได้
แมนครับผมอยู่อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์เดี๋ยวพาไปติดตามรับชมกับทีมงาน นี่เพิ่น
โอ้เขาท่าเขาท่า
มักย่างผู้ใดแวะมาทางอำเภอคำม่วง แวะมาชิมเลยครับผม
เขาเขาเขาไปไทยข้างในเลยจ้ะ
ครับผม
ลูกค้าตึมมา
เพราะว่ามาทุกปีครับผม
ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
อยู่นี่เขาแบบ มาตรฐานย่างเองกินเองแบบกันเองนะครับผม มาเบิ่งทีมงานผมเอาโรงงานที่นี่ เออ นี่แหละครับทีมงานเขา ไอเบียดเศร้ากับน้องๆกับพี่ๆหลายๆที่นี่ เย่
Thank you.
รอรอรอ
เบิดแล้วบ่นี่
รออย่างรอเนี่ย
เบิดแล้วนี่ซ้ำนี่บ่
ซุ่มประธานครับผมหัวหน้าคมกับหัวหน้าตื่อครับผม
นี่ดิซุ้มเสียฟ้าเลย
จะไปใส่ฝามันนะมามา
อืม
ไอ้หมด
มาแล้วครับมาแล้วครับผม มาเฮาสิพามาย่างที่นี่ สูตรมักพิเศษจากแม่ค้า
ย่างบอกย่างโต๊ะบอก
บอครับบอไปทุ่มผมนั่งอยู่ครับบ่มีปัญหาครับ ย่างไว้ที่หลังครับผมแก่ข้าวก่อน เออทางผมก็
เอาเก้าอี้อันน้ำมัน
รุ่นหวยคันได้ถือสิบสองล้านหรือหกล้านแห่งสิมากินไหมครับเอาเป็นโตเลยที่นี่
มื่อนี้มื่อนี้มีข้อยี่ห้อนี่มาเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ให้เชฟแบงค์ย่างพวงนมให้กินครับผม อืม โอ้เป็นแต่นัวอีดีว่ะ เดี๋ยวกำลังสั่ง
หอมหอม
แนวสุจุ มาอีกกับก้อย กับต้ม เมื่อนี้เรากินแบบทั้งวันเลยไม่รีบไม่ร้อน
ไปเบิ้งเนื้อให้อยู่ค่ะ
เดี๋ยวให้แม่ค้าย่างซอยนะครับผมทุกผมย่างว่าท่านที่นี่
ไก่ตัวนึงนะครับผม
ครับผมแนะแนะนำร้านเชิญชวนนะครับนี่ <laughs>
เครื่องใน
บอกครับผม โอ้แสดงว่ามีหลายต่ำครับผมอยู่นี่ อ่าที่นี่ ช่วยช่วยย่างกับเชฟแบงค์ครับผมเชฟแบงค์มาเองเลยครับ
ใส่ผมนอนในโรงแรมได้บ่
เออ อันนี้เขาเอ่นว่าเนื้อสันหรือเนื้อหนอกมันครับนี่
ซี่โครงมันค่ะ
ซี่โครงบ่ว่ามันเป็นเนื้อหนอก
ของแซ่บเลย
เออ ขนาด ขนาดไม่นิดหน่อยแสดงว่าหอมเครื่องซอสเพิ่นนะ
โอ้มันพี่
นั่งโดนได้ยุ่นบ่เนี่ย
ไปครับผม เดี๋ยวรอรับชมไปเรื่อยๆนะครับผม
นั่งโดนได้ยุ่นบ่เนี่ย
ผมน้องกวักสักกวักได้เลย
เนี่ยงามๆมากันเอามีดมา
อ้าวเพิ่นเอา
มีดได้ครับ
ไม่ซอยก่อนยุงหลังยุงหลัง ซุ่มจานอยู่หั่น อืม
ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวไปพุ่นกินเหล้ามาพี่บัดดมกระป๋อง
อืม อ๋อที่นี่ ได้หลายทีมงานเฮา
ปลายังพี่ปลาหน้าอยู่นี่
มีฮอดปลาคอใหญ่
ซอยเหนือกินซอยเหนือกิน
เนี่ยบ้านเฮา
เนี่ยบ้านเฮา
ซอยซ่าบ่
มีเทั้งปลาคอปลาดุกที่นี่
ไม่มี
ปิ้ง
มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ ช่วงไหนก็ต้องเรียนซี่แหละ
แน่ ผู้สาวเอามีดมาให้แล้วอ้าวผู้ใดถามหามีด
โอ้ เอาหาความยำเนาะว่ะ ไม่ต้องเอาเลือดมาได้
เอาน้ำมีคมบ่ มาเห็นต่ำเหลี่ยมวะเมื่อกี้นี่วะ
ปาดเอารถนี่เลือดไหล
เออมันกินเลือดมาเลย
ใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะ เอาเองทางพี่เลย
กินเลือดเตือนเป็นไง
ว่าเบิร์ดแบบนี้
ท่านเลยสูกอยู่ท่านเลยสูกอยู่
ถ้าอยู่นั่งข้างกัน
มันจะได้กัดตัวน้องกันอย่างนี้
อ่า
สิทดสอบว่าแล้ว
คุณเมียคุณเมียเพิ่นมาย่างให้เองเลยครับผม
ไอแดง
เป็นป่าก็มี
อันซุมนี้หัวเที่ยงมาเอาไปมาบ่ได้กินข้าวเที่ยงกันเลย มาพี่ โอ้ย มัน ต้องย่างแบบแบบใดแม่จังสินุ่มจังสิแซ่บแบบใหม่เกรียมเด้อ พอเด้งๆครับผม
แต่ส่วนมากระแสบแล้ว กระเป๋าเว้ยเอากวางไว้
แต่ว่าแบบใดก็แซ่บ
คันดีกีคันดีกีเทิงบ่ <laughs> อ่า
เอาแล้วพี่มันเอาแล้ว
เอาไม่ไหมเออเอาไม่ไหม
ฮ้อนบ่เอาพัดลมบ่
มาที่นี่ หอมหอมหอมนางใจร่มนี่หอม
เอาออกมาไว้ ที่เขาออกแล้ว
อ่าโน
สถานที่สาธารณะ
ครับ ใจโซจู
มามามาที่นี่
ได้โอ้ย
เครื่องปรุงเครื่องปรุง ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
เพื่อนเสี่ยวผู้สาวมา
ให้คุณพ่อคุณพ่อมือใหม่ได้นี่
ไอ้น้อง
ซอยทีทีเลย
ไอ้น้อง บอกว่าเสี่ยวผู้สาวมาเถอะ
จับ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 
กินน้ำกันเลี้ยงแซ่บ
ยังหอมยังหอมยังหอม
เต็มที่แล้วเต็มที่แล้วมันนี่
พอยัง
มีเดียมแรกครับมีเดียมแรก
แรกครับผมมีเดียมเลย
ตำกล้วยเขาว่าตำกล้วยไปทำไม
อยู่พี่เย็นเนี่ยช้ำ
เอาสิ
มากท้องเลย
ไปซื้อตับหมูให้มันดิ
ๆ
สามคนเป็นกันละ
อายุบ่อ
สกำให้หนาให้ตาไอ้อาพามากินปล่อยไส้จุเราไส้จุอย่างเนี่ยพวงนมกันมือนี้
นอนกบ
ผักต้องลงจากสวนหนึ่งหมดเลยผักต้องลงจากสวนหนึ่งขอบคุณสปอนเซอร์นะ
สุดยอดครับสุดยอดสุดยอด
จากสวนหนึ่ง
ยอดเลยครับเบิ่งแก้วเบิ่งแก้ว
ครับครับ
แบบนี้
ไปบ้านติดตามมาต้นไม้ครับผมพี่น้อง
บรรยากาศครับบรรยากาศ
เอา ผ่านเรื่องเมียเราเนี่ยกินเลยบอมกินเลยบอมกินเลยกินเลยบอม
เนี่ยแกสวงเนี่ยแกสวงครับผมตำกล้วย บรรยากาศต้นมวนที่นี่
เดี๋ยวก็ต้องพันเอาไปซื้อซื้อ ผมไม่หมดได้ยังไง
เยี่ยมมาไหวดีมั้ย
ตัวน้อยน้อยใหญ่ต้องตัวใหญ่นี่เลย นี่หว่า
เอาคำเดียวคำเดียวสวดเลย
ให้เมตตา ต้อง
พร้อมแสงอะไรมาดิจะก่อนเลย
จัดสุดสองครับจัดสุดสองเฮาสิเฮ็ดแบบ
นี่แหละครับว่า
ไส้จุคือเอาครับผม
เนี่ยงามๆเลยนี่
แล้วก็ย่าง เบิ่งตับเบิ่งตับ
โมเมนต์นี่นั่นนั่นโมเมนต์นั่นนั่นนั่นมันจริงเองเลยดิน่ะ
เอา
ว่าลำโพง
จัดไปสุดสองครับทีมงานเริ่มอยู่ขี้งแล้ว
นี่ดีนี่ดีดิ
เอา เอามาเดี๋ยว เอานี่ซุปนี้ไปแต่ซอยจุก็ได้เดี๋ยวเขาจะเอาไปเพิ่นมักให้แม่งจังแซ่บ
แม่นแม่นแม่น
ไหนเบิ่งไหน
เอา
น้องตาตีกันละบาดนี่ เอาไม่เบิ่งไอ้ตื้อเบิ่งน้ำได้ไหม
บ่พอออกให้หมูได้เหมือนนี้ ใส่ในเกณฑ์ดังเลย
เออ
เห็นไอ้ตื้อสิเบิ่งไอ้อยากไป
เออ
เสือได้นี่
น้ำอยู่ดิ
นี่ละ
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้นี่
เอานี่บ่
ไอ้
ตัวไหนตับบ่
ไอ้โคมไอ้โคมไอ้โคมเจ้าเสียวอันไหนย่างหรือเจ้าสิลวกพอสิให้เพิ่นไปมักให้ไหม
อย่างมาอย่างนั้น
ข้าวหลามตับเอาเอา
เอาไม่ได้คนเดียว
เอาเดี๋ยวแล้วแต่มุดตัว
นั่นแหละเอาน้ำพอเลยไหม
นี่บ่ อันนี้บ่
ยากเลย
ย่างเนาะให้เพิ่นมักให้เนาะ
เอาเท่านั้นนะ
โอ้เนื้อเต็ม
ไปครับผมอืม มา
โอ้ตับมือ
ไปก่อนหมูเลยนะตับ
ตับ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 
ก่อนหมูเลยเด้อ
เอา
เอาเลยไปจะซอยจุโฮนั่น
ตามมาเลยกันนะ
อืม
ทำไมทำไม
เสียบเลยนี่
ได้เลยเมื่อกี้นี่
ทางหุ่นตับ ทางหุ่นกินตับแล้วคุณ น้องหัดน้องหัดนี่เนี่ยซุมน้องๆนี่
เนื้องามเลย
นี่แม่มันนี่
แจ๋ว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 เมื่อนี้นำเสนอให้ไอ้คมไปใส่ก่อน
วันนี้ต้องมาโซมาทานะครับโซมาทาคำม่วงครับ
เออ เออนี่แหละเป็นกาดเป็นกาดอยู่ทางข้ามวง
แล้ว
เออ
พยานเนี่ยนะ
เออ
ยินบ่
ใหญ่ตีกูดิ
กองยาคือพยานเนี่ยเลยแม่
เออ
ตัวยังกับบ่ได้
มาที่นี่เดี๋ยวหยิพาซอยจูไปก่อน
แนวสุดใหม่ๆ
จูอีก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  มาดีเพิ่นมากันเรียบร้อยแล้วที่นี่
ไปไหนเนี่ยซอซี่อยากจะมา
ต้องมาเด้อเถีย
เห็นมาแน่เงินออกกูจะขูดมัน
เฮ้ยชอบแต่เนี้ยจังสิล่ะ
เจ้าโคตรไฟตีมันเลยนะ
นี่ก็ไหนอยู่บ่ หัวหลานเลยนะ
ไอ้ให้กลมนึงคันตี
ไปเลยเนี่ย ใช้ใช้อีโม่งตีเลยเด้อ
โอ้ยอยากหาผู้สาวจากที่ปิด ว่ามึงยังคุยคือเก่าอยู่เนาะ วันมึงเข้าคุยเหรอวันเข้าคุยอยู่ที่อี
จูครับผม
นะ
สีนี่ไง
มาไหนน้อง
เดี๋ยวไอ้จับ
ไม่ไม่ตับเนี่ย
ขาไปเลยมาลานเนื้อต้องกินจูเนื้อครับผม
เบิดสวนพุ่นละ
เป็นแฟนเอ่อ พี่
เออ
เป็นพี่น้องไอ้อาร์ตนะคุณจะเบื่อแม่ก็เสียงก่อน
เป็นไง
เอ๊ะนั่นแหละมาหาผมไปไหนเดี๋ยวช้าให้สู่ผมสูงเลย
ว้า
ตีสี่กับผมย่อเมื่อบอกอยู่เดียวอยู่หน้าหลังนี่
เนื้อของแท้เลย
อีอีไหนมาของแอน
บากิวบากิว
ไปบอก
แร่กิว
อืม
แร่แร่
เอาสักคำสักคำสักคำ
โอ้แหลกิวได้เนี่ย
จัดไปจัดไป
แหลกิวได้เนี่ย
แจ้งมัน
สาวเล่า
แก้มผมว่ามันแจกซึมไป
อย่า อย่าไปจำมันแก้วมันเสียรสชาติ
บอกว่าเป็นคนเราเมื่อไหร่
เบิ่งเบิ่งชิมกันนะ
แต่บ่ลองบ่บ่รู้เด้อ
อะไรครับ
รายการบ่ลองบ่รู้ ของอันเดียวดอก
เฮ้ยซอยอยู่หันไปใช้เบิร์ด
พี่พี่พี่ ปิวไปลายเนี่ยมัน
บ่กล้าร้องเลยจี บ่ถึงจี
ในวันกี่ผม